สวัสดีค่ะ หัวข้อที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม Express ในวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของสินค้าบริการค่ะ เรามาดูนะคะว่าสินค้าบริการเนี่ยคือสินค้าอะไรนะคะ สินค้าบริการก็คือสินค้าที่เรามีการขายโดยไม่นับสต็อกนะคะ ก็เช่นรายได้จากการให้บริการนะคะ พวกรับเหมาก่อสร้างอย่างนี้นะคะ ก็จะลงเป็นสินค้าบริการค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่ในเมนูข้อ 4.4 รายละเอียดสินค้าบริการนะคะ เราคลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วรายละเอียดสินค้าบริการเนี่ยเราก็ควรจะไปดูที่ผังบัญชีของเราประกอบ ว่าตอนนี้เราได้กำหนดนะคะรายได้นะคะเกี่ยวกับสินค้าบริการ แล้วก็ต้นทุนบริการไว้หรือเปล่านะคะ มาที่เมนูบัญชีแล้วก็ผังบัญชีนะคะ ผังบัญชีค่ะ เมนู ตรงเกี่ยวกับผังให้เปิดข้อ 4 ขึ้นมานะคะดูรายได้ของเรา ตอนนี้รายได้ของเรามีกำหนดรายได้จากการให้บริการไว้เป็น 4100-02 นะคะ ส่วนต้นทุนนะคะ ต้นทุนตรงนี้ถ้าใครมีการกำหนดไว้นะคะ ก็จะมีต้นทุนเกี่ยวกับการให้บริการของดิฉันไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ เราอาจจะผูกเข้าเป็น ต้นทุนซื้อไว้ก็ได้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ควรจะแอดเป็นต้นทุนบริการไว้ด้วยอย่างนี้นะคะ เช่นเราอาจจะเพิ่มนะคะ เพิ่มผังบัญชีของเรานะคะ เป็น 5140 นะคะ ขีด01 5130 นะคะ ขอโทษค่ะ ขีด04 นะคะ ให้เป็นตัวที่ 4 เลย อันนี้อาจจะเป็นนะคะ ค่าบริการนะคะ เป็นต้นทุนบริการก็ได้นะคะ ต้นทุนบริการนะคะ แล้วก็เซฟนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ เราก็ จะมีการบันทึกมีการกำหนดนะคะผังนะคะ กำหนดเกี่ยวกับรหัสสินค้าบริการขึ้นมานะคะ โดยให้รายได้เนี่ยเป็นรายได้จากการให้บริการ คือ 4100-02 นะคะ แล้วต้นทุนเนี่ยให้เป็นต้นทุนบริการตรงนี้นะคะ ตรงบัญชีต้นทุนเนี่ยให้เป็นบริการนะคะ แล้วอันนี้เป็นขาเดบิตเนาะ อันนี้เป็นเดบิต ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการบันทึก ที่เกี่ยวกับต้นทุนตัวนี้นะคะ เรานำไปในส่วนของต้นทุนอย่างเงี้ยค่ะ ไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย เขาก็จะดึงเดบิตไปใช้งานนะคะ ถ้าเรานำไปบันทึกในส่วนของรายได้นะคะ เขาก็จะดึงบัญชีรายได้ตัวนี้ไปเครดิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งนะคะสินค้าบริการขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะคะ เรากดเพิ่มข้อมูลเลยค่ะ เพิ่มข้อมูลนะคะ เพิ่มข้อมูลก็คือสมมุติดิฉันให้เป็น01นะคะ 001 0นะคะ ดิฉันให้เป็นแบบนี้นะคะ ความหมายก็คือรหัสตรงนี้เป็นตัวเลขนะคะหรือตัวเลขนะคะดิฉันกำหนดเป็นตัวเลขก็แล้วกัน001กำหนดขึ้นมาเป็นรหัสอะไรก็ได้นะคะตามที่เราต้องการอยากจะตั้งเปรียบเสมือนรหัสสินค้าตัวหนึ่งนะคะตรงนี้เราให้ชื่อว่ารายได้ จากการ ออกไป นะคะ ออกไป ให้บริการ ลูกค้า ภายนอกอย่างนี้นะคะ นะคะ เราจะ ให้หมวดสินค้าตรงนี้เป็นต้นทุน หรือว่าเป็น ตอนนี้ถ้าเราบอกว่า เราอยากจะให้ บันทึกได้ทั้งด้านรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะตรงนี้เราอาจจะระบุไม่ใช่เป็นต้นทุนก็ได้นะคะเราอาจจะ ระบุเป็น สินค้าบริการไปเลยนะคะเป็นบริการไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ หน่วยนับเป็นครั้งบริการเนี่ยความหมายก็คือ บันทึกด้านรายได้ก็ได้นะคะสินค้าบริการบันทึกเป็นต้นทุนก็ได้นะคะแล้วก็หน่วยนับก็เป็นครั้งนะคะออกไปเป็นครั้งนะคะ ประเภทแวตไม่ระบุก็ได้นะคะ บัญชีรายได้อันนี้สำคัญนะคะบัญชีรายได้เราต้องระบุเป็น 4100-02 ใช่ไหมคะก็คือรายได้จากการให้บริการรับคืน 4100-03 ใกล้ๆกันเลยนะคะ 4100-03 แล้วก็ตอบตกลงไปค่ะ ตรงนี้เราไม่มีการกำหนดนะคะบัญชีต้นทุนบริการนะคะเราก็ใช้เป็น 51 นะคะ 30-04 ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ enter ไปก็ตอบยืนยันนะคะ คราวนี้สินค้าบริการน่ะที่เราเลือกแบบนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นรายได้จากการให้ไป ออกไปให้บริการลูกค้าภายนอกนะคะอันนี้เราจะนำมาใช้นะคะในการให้บริการสินค้านี้ไม่นับสต็อกนะคะจำไว้นะคะเป็นเมนู 4.4 รายละเอียดสินค้าบริการนะคะตอนนี้นะคะที่เรากำลังทำอยู่ เราก็จะนำไปใช้เนาะ นำไปใช้นะคะทีนี้สมมุติเรามีการขายเงินเชื่อนะคะขายเงินเชื่อ ขายเงินเชื่อเราก็เข้าเมนู 2.4 ขายเงินเชื่อนะคะ ขายเงินเชื่อนะคะดิฉันก็กำหนด เลขที่เอกสารใหม่ขึ้นมาเลยนะคะสมมุติว่าเรามีการขายเงินเชื่อในวันที่ นะคะในวันที่1นะคะ1เดือน7นะคะ65นะคะ0 ดิฉันจะให้เป็นปีพศ2หลักเดือน2หลัก แล้วก็วันที่2หลัก slash แล้ว running 3ตัว running 3หลักนะคะ ตอนนี้จะเป็นวันที่1เดือน7นะคะ1เดือน7 65 ก็จะเป็น 650701/001 นะคะ วันที่ 010765 นะคะ ชื่อลูกค้าคือนะคะ อนันตชัยนะคะ A001 นะคะ ก็ enter ไปค่ะ enter ไปเสร็จแล้วทีนี้ เวลาที่เราเรียกรหัสนะคะ ถ้าเราจำได้เราก็พิมพ์ไปเลย ดิฉันจำได้ว่าตอนนี้ 01 นะคะ 001 อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี้เองนะคะ นี่ค่ะ รายได้จากการให้บริการลูกค้าภายนอก แล้วก็ตอบตกลงไปนะคะ คลังเขาใส่ให้อัตโนมัติก็ไม่เป็นไรค่ะ 1 ครั้งนะคะ ราคา 5,000 สมมติเราออกไปปฏิบัติงานนอกบริษัทเรา 5,000 บาทนะคะ มี VAT อีก 7% เป็น 350 เราก็ save นะคะ พอเรา save ปุ๊บนะคะ เนื่องจากเป็นสินค้านะคะ เป็นสินค้าบริการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะขึ้น pop up คำถามขึ้นมาบอกว่าภาษีขายของสินค้าบริการ ในที่นี้เป็นแบบไหน เป็นเกณฑ์สิทธิ์หรือเป็นเกณฑ์เงินสดนะคะ เกณฑ์สิทธิ์ก็คือถ้าเราตอบเกณฑ์สิทธิ์ปุ๊บภาษีขายเนี่ยจะเกิดทันทีที่เมนูขายเงินเชื่อก็คือ IV เลย แต่ถ้าเราตอบบอกว่าเป็นเกณฑ์เงินสดนะคะ ภาษีขายจะไม่เกิดตอนนี้ จะกลายเป็น ภาษีขายรอเรียกเก็บนะคะ ทีนี้ของเราขายบริการเหมือนบริษัทรับเหมาอย่างเงี้ยให้บริการ ถ้าเรายังไม่ได้รับเงินจากลูกค้านะคะ เราก็ไม่อยากไปรับภาระเรื่องภาษีขาย ตั้งแต่ตอนที่เราแจ้งหนี้ เราก็จะเลือกเกณฑ์เงินสด เกณฑ์เงินสดนี้คือภาษีขายจะยังไม่เกิดนะตอนที่เราแจ้งหนี้เขาคือในใบ IV นะคะ เราก็เลือกเกณฑ์เงินสดไป แล้วเราไปดูวิธีการบันทึกบัญชีนะคะ ดูที่แว่นขยายสีฟ้า แว่นสีฟ้านะคะ เห็นไหมคะ การบันทึกบัญชีก็จะเป็นเดบิตลูกหนี้การค้า เครดิตรายได้จากการให้บริการนะคะ เครดิตภาษีขายรอเรียกเก็บ ภาษีขายจะยังไม่เกิด ใช่ไหมคะ จะยังไม่เกิดค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมารับภาระภาษีขายในวันที่1เดือน7เลยนะคะ ทีนี้ หลังจากที่เรา บันทึกรายได้เรียบร้อย รายได้เกิดนะคะ แต่ภาษีขายยังไม่เกิด ภาษีขายจะไปเกิดที่ไหนนะคะ จะไปเกิดตอนรับชำระเงิน สมมุติภายในวันที่ 15 เดือน7เนี่ย เรารับชำระเงินนะคะ เราก็มาที่เมนูการเงินนะคะ ข้อ3นะคะ แล้วก็ข้อ1นะคะ รับเงิน รับชำระหนี้นะคะ รับชำระหนี้ค่ะ พอเรามาที่นี่นะคะ เราก็ กำหนดเอกสารนะคะ เอกสารใหม่นะคะ วันที่ 15 เดือน7นะคะ 650715/001 150765 นะคะ รหัสลูกค้าคือ A อนันตชัยนะคะ คืออนันตชัยไม่ใช่ A อนันตชัย อนันตชัยเฉยๆนะคะ enter มานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมีรายการที่เราบันทึก IV ไว้ บันทึกแจ้งหนี้ไว้นะคะ เราก็คลิก ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้ pop up ขึ้นมาว่ายอดชำระเนี่ยยอดชำระเต็มเนี่ยค่ะรวม VAT แล้ว 5,350 บาทเนี่ยเราจะชำระทั้งรับชำระทั้งหมดไหม ถ้าเรารับชำระทั้งหมดนะคะเขาก็จะบอกว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะ 350 นะคะจาก 5,000 เราก็ตอบตกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำงานนะคะ พอเราตอบทำงานเสร็จ ยอดเงินจะยังไม่เรียบร้อย เห็นไหมคะยอดเงินจะยังไม่เรียบร้อย เราจะต้องทำการคลิกแก้ไขตรงนี้ค่ะ แก้ไขข้อมูลนะคะ พอคลิกแก้ไขข้อมูลเสร็จนะคะให้เรามาที่ภาษีหักหน้าที่จ่ายก่อนนะคะเพราะว่างานบริการเนี่ยเราต้องถูกหักหน้าที่จ่าย 3% นะคะเนื่องจากว่าอนันตชัยเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะคะเขามีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่าย เมื่อเขามีการจ่ายค่าบริการให้กับเรานะคะ 3% เราก็เข้าไปนะคะที่ หักหน้าที่จ่ายตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยเราจะถูกหักหน้าที่จ่ายนะคะ เราก็กดชิปนะคะแล้วก็ F2 ขึ้นมาคำนวณเลยค่ะ 5,000 บาทนะคะคือก่อน VAT นะคะเราก็พิมพ์ 5,000 ใช้แป้นพิมพ์ได้นะคะคูณ3ส่วน100ก็จะได้150 F9 ลงไปเลยค่ะเห็นไหมคะภาษีหักหน้าที่จ่ายก็จะลงไปแล้ว ยอด ตามยอดชำระตามใบกำกับก็จะขึ้นมาอีกรอบนึงละบอกเราบอกว่าไม่ถูกนะ คือไม่ครบไม่ใช่ไม่ถูกนะคะก็คือไม่ครบนะคุณจะต้อง ทำการรับชำระด้วยอะไรนะคะเราจะต้องบอกเขาอีกทีหนึ่งตอนนี้ให้เราตอบตกลงไปก่อนนะคะ พอเราตอบตกลงเสร็จนะคะยอดเงินไม่เรียบร้อยก็ยังมีอยู่นะคะให้เรามาที่ชำระเงินโดยนะคะตรงนี้นะคะมาคลิกแล้วคลิกขวาเลยค่ะแล้วก็เพิ่มข้อมูลนะคะแล้วก็ ถ้าสมมุตินะสมัยนี้จะมีการโอนเงินนะคะผ่านบัญชีออมทรัพย์เราเข้ามาเลยสมมุติเคสนี้เป็นการโอนเงินเข้ามาเลยแล้วก็คลิกที่โอนเงินเข้าบัญชีเลยนะคะแล้วก็ตอบตกลงนะคะแล้วก็ enter ไปนะคะ วันที่สมมติว่าโอนวันนี้เลยวันที่15เดือน7เราก็ enter ไปเลยนะคะตัวนี้นะคะ ยอดเงินเนี่ยยอดตามใบกำกับเนี่ยหักด้วยภาษีหักหน้าที่จ่ายยอดตามใบกำกับเนี่ย 5,350 หักด้วยภาษีหักหน้าที่จ่าย150 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดชำระก็จะเป็น 5,350 ลบ 150 เหลือ 5,200 นะคะให้เรา enter ผ่านนะคะ เอาเข้าบัญชีไหนเนื่องจากว่าเราผูกไว้กับบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพมันก็จะเข้าบัญชีนี้เลยเราก็ตอบตกลงนะคะทีนี้ก็จะขึ้นไปให้เรารับชำระบรรทัดที่2เราไม่ได้รับชำระแล้วนะคะเรารับชำระบรรทัดเดียวครบตามใบแจ้งหนี้ของเราพอดีเลยเราก็ยกเลิกไปนะคะยกเลิกไปเสร็จแล้วเราก็เซฟค่ะ พอเราเซฟเสร็จนะคะงานบริการนะคะงานบริการเวลาที่เราปริ้นใบกำกับให้ลูกค้านะคะ มันจะมีเครื่องพิมพ์นะคะที่เป็นใบกำกับนะคะอยู่2เครื่องนะคะก็คือเครื่องพิมพ์สีเหลือง ถ้าเครื่องพิมพ์สีเหลืองเราพิมพ์ไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบ หน้าตาแบบนี้นะคะ อ้างถึง IV นะคะ ว่า IV เลขที่ไหน วันที่เท่าไหร่นะคะ ครบกำหนดคือวันที่ไหนอย่างนี้นะคะ อันนี้ครบดิว31 แต่เราเก็บเงินก่อนนะ เราได้เงินก่อนจำนวนเงิน 5,350 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ เป็นการ รับชำระเงินนะคะ ในวันที่ 15 เดือน 7 นะคะ ก็จะระบุวันที่ไว้ ซึ่งหน้าตาแบบนี้บางคนก็บอกว่าไม่เอานะคะ ไม่อยากได้ เพราะไม่เห็นแวตแยกออกมาอย่างนี้นะคะ ไม่เห็นมีภาษีแยกออกมาจากข้อสรุปบรรทัดสรุปของเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราปิดตัวนี้ แล้วเรามาดูเครื่องพิมพ์สีแดงนะคะ เครื่องพิมพ์สีแดงเนี่ยจะพิมพ์ใบเสร็จนะคะ ทับใบกำกับเนี่ยแบบหน้าตาเหมือนกับ IV เหมือนกับขายเงินเชื่อนะคะ เรามาปริ้นนะคะ คลิกปริ้นแล้วก็ตอบตกลงไปนะคะ หน้าตาก็จะออกมาสไตล์นี้นะคะ จะออกมาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เป็นพิมพ์บอกว่ารายได้จากการออกไปให้บริการลูกค้าภายนอกนะคะ 1 ครั้ง 5,000 บาทนะคะ แล้วก็มีจำนวนเงินนะคะ แล้วก็มีแวตด้วยนะคะ โชว์แวตด้วยเป็นจำนวนเงินรวมเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะอยากได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะคะ การบันทึกบัญชีนะคะ ทีนี้การบันทึกบัญชีนะคะ ให้เรามาคลิกที่แว่นสีฟ้า นะคะ การบันทึกบัญชีก็จะ ออกมาให้เราเลยนะคะ ว่า ได้รับเงินนะคะเท่าไหร่ ภาษีถูกหักในที่จ่ายเท่าไหร่ พร้อมกันนั้นนะคะ ก็จะกลับภาษีขายนะคะ ที่เรารอเรียกเก็บไว้จาก IV นะคะ ให้มาเป็นภาษีขายให้กับเราเลยนะคะ นี่คือสินค้าบริการนะคะ สินค้าบริการ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สามารถ adapt ได้นะคะ adapt ได้สำหรับ สำนักงานบัญชีนะคะ ที่ต้องการอยากจะบันทึกบัญชีที่ IV นะคะ IV คือจะเก็บรายละเอียดลูกค้าที่ขายเงินเชื่ออย่างเงี้ยนะคะ ที่เราขายเงินเชื่อเนี่ย โดยที่จะให้แบบการบันทึกรายการเนี่ยค่ะ บันทึกรายการรายได้จากการให้บริการตรงนี้แบบไม่นับสต็อกใช่ไหมคะ คือเรา adapt ได้เหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวเรื่อง adapt นี่ดิฉันขอคุยในครั้งหน้านะคะ ขอคุยในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอคุยเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าบริการตรงๆไปก่อนนะคะ มันสามารถ apply ได้ด้วยนะคะ apply ได้ทั้ง2ด้านเลย ทั้งด้านซื้อด้านขายเลย เพื่อที่จะให้เราไม่ต้องบันทึกสินค้านะคะ นับสต็อกนะคะ แต่สามารถทำบัญชีนี่โดยใช้เมนูต้นทางได้นะคะ เมนูต้นทางก็คือบัญชีซื้อบัญชีขายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำที่เมนูบัญชีอย่างเดียวก็ได้นะคะ ครั้งนี้สำหรับสินค้าบริการนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทบทวนนิดนึงนะคะ 1 นะคะ การตั้งรายละเอียดสินค้าบริการให้เข้าไปเมนู 4.4 นะคะ โดยการตั้งเนี่ยนะคะให้เรากำหนดรายได้จากการให้บริการเนี่ยในผังบัญชีขึ้นมานะคะพร้อมกับกำหนดต้นทุนการให้บริการขึ้นมา เสร็จแล้วทำการผูกนะคะผังบัญชีมาเข้าในสินค้าบริการ การใช้งานนะคะใช้ได้ทั้งขายเงินสดและขายเงินเชื่อนะคะขายเงินสดและขายเงินเชื่อ ในขั้นตอนของการขายเงินสดนะคะถ้าขายเงินสดเนี่ยจะเป็นเกณฑ์สิทธิ์ไปเลย เพราะว่าเราได้เงินทันทีใช่ไหมคะ ดิฉันไม่ได้ทำให้ดู ทีนี้ถ้าเป็นขายเงินเชื่อนะคะ เกณฑ์เนี่ยเราจะต้องเลือกเป็นเกณฑ์เงินสดนะคะ เราจะต้องเลือกเกณฑ์ของภาษีขายเป็นเกณฑ์เงินสด เพราะว่าเราจะไม่รับภาระภาษีขายในตอนที่เราแจ้งหนี้ เราจะไปรับภาระภาษีขายนะคะ ตอนที่เรารับชำระหนี้นะคะ ตอนที่เรารับชำระหนี้นะคะ ภาษีขายเนี่ยถึงจะเกิดที่นี่นะคะ ถึงจะเกิดที่การรับเงินก็คือ RE นั่นเองนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับผู้ที่มีการขายสินค้าบริการนะคะ ถ้ายังไงเนี่ย อาจจะแบบฟังทันหรือไม่ทันเนี่ยสามารถทบทวนได้จากวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ